สวัสดีครับผมก็จะมาสอนการทำมอดถ่ายหนังนะครับ PNEP แรก นะครับ กับรายการ AR เฮ้ย ACR Channel นะครับ ก็ใช้ได้อยู่สวย ผมเพิ่งโหลดมานะครับเห็นใจกันหน่อยนะครับ ต้องเห็นใจดีครับ การกดอันแรกก็คือการ mark จุดนะครับ การ mark จุดก็คือกด นี่ครับทำตามผมนะครับ แล้วก็กด P แล้วกด ต้องกดทับก่อนแล้วก็กดแล้วก็กด ปึ๊บ ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็ เราจะ mark จุด เราจะไปทางไหนก็ถ่ายกล้องครับ เอ้ยเสียงมันใกล้เกิน ถ่ายหนึ่งกันถ่ายกล้องครับ ก็นี่ครับก็ mark จุดไว้ mark จุด2อันแล้วก็กด CM มาครับผมจะสอน CM ผมก็ ไม่ต้องรีบแบบ ก็กดผมไม่ต้องรีบ กด cash start นะครับ cash start นะครับ แล้วก็กดเวลา S คือวิ M คือ นาที H คือชั่วโมงนะครับ เขียนว่า ผมจะเอาเป็น 8H แล้วกันนะครับ ก็กดปึ๊บ เนี่ยครับ กด F1 ถ่ายหนังได้เลยครับ ก็ผมสอนก็อาจจะไม่รู้เรื่องครับ มาสอนอย่างหนึ่งครับ คุณรู้ไหมกดตัว O คือการปรับนะครับ กดอันที่3นะครับมันทำให้ผมแยกร่างได้ แยกร่างได้นะครับ โอ้โหโคตรครับ เอาละครับ เงียบทำไมวะ กด off กลายเป็น no นะครับ แค่นี้นะครับ กด O แล้วปุ๊บคุณต้องลงมอดก่อนนะครับ แล้วก็ ทิ้งก่อนดีกว่า แป๊บแป๊บแป๊บกดผิดครับ กดผิด กดผิดครับ โทษโทษโทษครับโทษครับ แม่งเอ้ย เกือบ mark จุดเอ้ยอย่าเพิ่ง เอ้ย ผมลืมครับ ต้องกด cash แล้วก็ ครับ แล้วก็ นี่คือการลบนะครับ การลบ ถ้าเกิดเราไม่ ลบมันก็จะค้างๆครับ มันไปไหนก็ไม่รู้ครับ เกือบแล้ว เกือบแล้วครับ กดนี้ครับ ปึ๊บ คือการลบ แล้วก็ mark จุดใหม่คือการกด P เป็นคีย์ลัดครับ เราถ่ายเป็นยังไงก็ เป็นเงี้ยครับ ปวดตาวะครับ โอ้ ปวดตา นี่ mark จุดครับ นี่ครับ P mark จุดนะครับ P จุดก็ได้ครับ แล้วก็ ฟึบ ปึ๊บ แล้วกด แล้ว start นะครับ เอ้ยผิดดิ RT นะครับ ไฟมันค้างหมด ช้ำไปทำใจไปได้ช้ำแล้วก็เจ็บไปได้เจ็บไปทำไมทำใช่ละมา เสียงเพลงมันถึงไหมครับไม่น่าครับ กดสตาร์ทครับ ปึ๊บนี่ เฮ้ยผมอยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยไหนวะเฮ้ย มันอยู่ไกลเกินมองไม่เห็น เอามา ครับกดตามผมครับปึ๊บนี่ผม ไปครับ อ๋อ skin ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาซื้อรหัสทำ skin ที่ผมอยู่ในช่องใหม่นะครับ นั่นนะครับ แล้วก็ผมจะเดี๋ยว EP หน้าผมจะมา สอนการถ่ายหนังเลยนะครับผมก็ ไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ เซ็งเลยอ่ะ แต่ผมทำคนเดียวได้ นะครับ คลิปนี้ผมติดติดขัดขัดก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้นะครับเอ้ยแป๊บนึงครับเดี๋ยวทำอะไรอีกครั้งหนึ่ง ไปเอ้ยกีดคีรัตก็ได้นี่อ๋อยังต้องกดลบก่อน แม่งเอ้ย CLEA จำไม่ได้ละ อ๋อเนี่ยลบครับก็ กดคีรัตเหมือนเดิม เหมือนเราทำเหมือน ตัวเอกเราเดินไปเที่ยวมาเดินไปเที่ยวเราต้องมาครับ มาแล้วก็ นี่มา T A R T ครับ T A R T ครับกดสตาร์ทปึ๊บ นี่ตัวเอกเรา ถ่ายหนังครับ ขอบายบายกันแค่นี้ สวัสดีครับใครที่ชอบกดถูกใจถ้าใช่กดถูกแชร์ ใครชอบกดถูกใจถ้าใช่กดถูกแชร์แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งกด sub ด้วยนะครับ สวัสดีครับติชมได้นะครับสวัสดีชมได้นะครับสวัสดีครับ เฮ้ยจะเอามา ก็จะมา แล้วผมชื่อว่า แล้ว ก็ เด็กเสิร์ฟ เสิร์ฟ เด็ก เสิร์ฟ